พาดงต้นจนสาวลาวอิ่มใจ จากมือนั้นละขึ้นฮอดบ่ไหว ได้แต่ฝันขึ้นฮอดบ่าวไทยกันเดยันใจอายสิลืมสาวลาว
เข้าสู่ช่วงพยากรณ์แล้ว เดี๋ยวรอเพลงจบก่อนนะคะ
ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว
บอยบอย ใจรอคิดฮอด ป่า บังลำกองกดก
คอนโคงไหลลงยาวยาว ยานคือหัวใจผู้บ่าวยานคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโพงหรือสิมาควงใจ กันใจแดนละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา
อ้วนนะ ลมวอยวอย
ยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว
กอดเบา
เบิ่งลำโขงพัดโคงไหลลงยาวยาว อยากคือหัวใจผู้บ่าวอยากคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแง่งสาว
ยังสาว ไทย
หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำโขงหรือสิมาควงใจ กันใจแดนละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา
เฮ้ยน้ำแอร์เปล่าวะ อ้าวนะคะเข้าสู่ช่วงพยากรณ์แล้ว สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเลขดีดีนะคะ สิบห้านาฬิกากับเก้านาทีนี่ก็สู่ช่วงพยากรณ์แล้วที่ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สอง สาม เก้า ไปดูก่อนนะ ฝนตกหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานเขาบอกเป็นวันตกสุดท้ายหนักมาก ที่ว่าเมื่อคืนมันก็ตกแรงนะแต่มันไม่ได้หนักเท่าทุกวันก่อนหน้านั้นที่มันตก ติดูเวลาอยู่นะคะ เมื่อคืนตกตอนประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะถ้าติดูนี่นะประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแต่ฝนตกแรง และมันก็ตกแป๊บเดียว ก่อนหน้านั้นมันจะตกแฉะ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 ตกนานมาก ต่างจังหวัดติไม่รู้แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้สู้เท่านั้นที่ครองโลกสู้เท่านั้นที่จะชนะนะคะอยากให้กำลังใจกับทุกท่านทุกคนที่รับฟังรายการอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้บางคนอยู่บนหลังคาบางคนอยู่กับหมาบางคนอยู่กับแมวบางคนอะไรก็แต่วัวควายที่ห่วงมากเลยท่านผู้ฟังก็คือ คนเฒ่าคนแก่หนึ่งในการเวลาน้ำมันมันมาแบบไม่ตั้งตัวอยู่แถวสมุทรปราการใหม่หรือเปล่าดังลง <laughs> นะคะแล้ววัวควายจะทำยังไงหมูหมากาไก่นะหมายังลอยน้ำได้แต่บางครั้งน้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยวนี่อันตรายมากคนเฒ่าคนแก่นะคะ เยอะแยะมากมายแล้วก็ วัวควายเนี่ยหมูทำไงอ่ะเวลามันท่วมอย่างเงี้ยท่านผู้ฟังหมูไงอ่ะ ตายถูกไหม อย่างนั้นเราเห็นต่างประเทศนี่เวลาน้ำท่วมทีมันเซาะไหลไปนี่น่ากลัวมาก นะภาวนานี่คือกฎของธรรมชาติสัจธรรมธรรมชาตินี่รุนแรงที่สุด ไม่ควรคือไม่มีใครเอาชนะธรรมชาติได้คุณเชื่อติ นะธรรมชาติอย่างเช่นฟ้าผ่านะไฟไหม้ อะไรดินถล่มโคลนถล่มอย่างเงี้ยอันนี้น่ากลัวมากไม่มีใครเอาชนะได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง สาม สอง สาม เก้านี่มันดูตาเล็กจังเลยเมื่อวานนี้ตินั่งขำเนี่ยเจ้าหน้าที่โทรไปถามติติหลับติกินข้าวเหนียวตอนเช้าติหลับสวัสดีค่ะ
โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือตัวติเป็นคนแพ้ข้าวเหนียวเนี่ย จำได้ไหมวันศุกร์อะที่ติจัดรายการเช้าแล้วติหลับ <laughs> คุณอะไรคะ
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินค่ะคุณอะไรคะชื่อเล่นว่าอะไร
นี่นะคะ คนเก่าที่ที่ป้าดูเสาร์ที่แล้วได้เก้านาทีแหละ ป้าทิพย์
ป้าทิพย์เหรอ
ดูเก้านาทีแล้วที่ดูเก้านาทีแล้วก็คุณตีก็หมดรายการเลยป้าจะดูต่อสักหน่อย
เดี๋ยวนะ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 
นะ
แป๊บหนึ่งเสียงมันก็ดังจังเลยว่ะ แต่แป๊บหนึ่งนะคะป้าทิพย์เหรอป้าทิพย์
จ้า
ยังไงวะเนี่ย
ปีวอก
ปีว่านะแป๊บนึงเกิดวันที่เท่าไหร่คะเอาใหม่เอาใหม่
วันอาทิตย์ วันที่สิบสอง สิบสองมีนา
ค่ะพศ
แปดเจ็ดพศแปดเจ็ด
พ สองสี่แปดเจ็ด
จ้า เกิดหกโมงเช้า
ศูนย์หกนะคะชื่อป้าทิพย์ใช่ไหม
อาทิตย์
อืมเดี๋ยวนะ ดูก่อนจำไม่ได้แล้ว
ดูได้เก้านาทีก็คุณติหมดรายการเลย
ทิ้งเลยใช่ไหม
นี่เลยไม่รู้ว่าต่อไม่ได้เลย
แน่นอนหมดเวลามีรายการอื่นต่อไงเลยมานั่งดูรายการไม่ได้ วันที่สิบสองมีนา
จ้า
เดี๋ยวนะคะ สิบสองมีนา พอดีแบตหมดเนี่ยมัวแต่นั่งเมาส์เมื่อกี้ไปต่อลำโพง สองสี่แปดเจ็ด เวลาหกโมงเช้า เกิดวันอาทิตย์เนาะ
จ้า
เกิดวันอาทิตย์ อ่า อาจจะถามเรื่องอะไรคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองจะถามเรื่องอะไรคะ
จ้า จะถามว่าตอนเนี้ย ป้าพอจะมีโชคบ้างไหมจะซื้อลอตเตอรี่สบายอะจะมีโชคบ้างไหม เดือนเนี้ย
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบเก้า
จ้า
นะย่างเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้านะคะ
ยังเจ็ดเก้าแล้วเหรอ
ย่างเจ็ดสิบเก้าไงอันนี้เกิด เกิดวันมีนาเนี่ยเดือนมีนามาไม่นับหรือไงอันนี้มันสิงหาแล้ว นี่มันกันยาแล้วแต่มีนามาเนี่ยเต็มแปดสิบเจ็ดเอ่อเต็มเจ็ดสิบแปดเมื่อเดือนมีนาเนี่ยวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
อ่า
อันนี้มันเดือนกันยาแล้วมันย่างแล้วค่ะย่างเจ็ดสิบเก้าแล้วค่ะ
จ้า อ่า
เก้าสิบสิบเจ็ดสิบหก สิบหกเป็นเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ป้าจะมีโชคบ้างไหม
ถ้าถามโชคลาภเนี่ยมองไม่เห็นนะโชคเรื่องอะไรคะจะเอาโชคเรื่องอะไร ถามก่อน
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เหรอ ลอตเตอรี่เหรอ ชิ่งไปไหนวะสี่เดี๋ยวนะสี่ สอง สอง ไม่เห็นนะ
ไม่มีนะ
แต่ก็ยังวิ่งมาอยู่ถ้าซื้อกับเด็กแต่แต่ตั้งแต่เดือนสิงหานะทำไมไม่ซื้ออ่ะ
ได้ไม่ซื้อ สิงหาป้าก็ซื้อนะซื้อสองใบมันก็ไม่ได้
ก็มันไม่ดูตำแหน่ง
ต้องซื้อกับเด็กซื้อกับเด็กเหรอเด็กไม่มีขายทีนี้ก็โต
มันไม่ลง มันไม่ลงมันไม่ลงตำแหน่งเงินนะมันลงตำแหน่งเดินทาง มันได้ลงตำแหน่งเลยมันรวมคือป้าเนี่ยมันดูตำแหน่งเดินทางเหมือนเราจะเดินทางไปทำบุญเหมือนเราจะเดินทางไปไหนสักอย่างไปหาลูกหาหลานหรืออะไรก็แล้วแต่มันอยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเงินเลย
เหรอ ที่ว่าดูที่ที่ว่าจะให้เขาเช่าน่ะจะได้มันน่ะจะจะจะทำได้ไหม
เออ ดูที่ให้เขาเช่าก็ป้าว่าจะให้คนเช่าทำบ้านไม่ใช่หรือให้เขาขายของไม่ใช่ให้เขาเช่าได้
อ่า ขายของให้ขายของที่บอกวันนั้นที่ที่บอกว่า
ได้ก็ให้เขาเช่าได้เนี่ยเดือนนี้เดือนหน้าได้
ที่บอกว่า แม่กวนอิมกับหลวงพ่อทวดอ่ะ
เดือนนี้เดือนหน้าได้เดือนนี้กับเดือนหน้าได้
หาอยู่อ่ะ เหรอ
นะเดือนนี้เดือนเดือนนี้คือเดือนกันยาถูกไหมแล้วก็ถ้าเขาไม่นี้ก็ไปรอเดือนนี้เดือนพฤศจิกา
อ่า เหรอถึงจะได้
ก็อยู่ที่ตัวเขาอะ
มันมีเข้ามาแล้วตอนนี้เขาไม่สบายก็ออกไปสองล้านเหลืออีกล้านเดียวมันมีจำนำหกล็อก
อืม
ที่นะ
ก็ป้าก็ทำบุญหน่อยดิ
ทำ
ทำทำกะอะไรถามหน่อยทำกะอะไร
นะ
ที่ทำบุญนะทำยังไงถามก่อน ทำอะไรบ้าง
ทำบุญนั่นเหรอ
ทำอะไรบ้างที่ว่าทำนะทำอะไรบ้าง
ทอดกฐิน
อืม
ใส่บาตรอะไรเงี้ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าทำเหรอเนี่ย กฐินได้กี่ปีครั้งหนึ่งเพียงกี่ครั้งป้านี่ดวงป้าคือเจ้าแม่กวนอิมนะ
จุดธูปกี่ดอกคะเจ้าแม่กวนอิม
เก้าดอก บางคนก็ห้ามคนก็เก้าก็เก้าดอกท่านเป็นเทพก็คือเก้า
หลวงพ่อทวดกี่ดอก
ดวงที่มันอยู่ในดวงป้านี่ก็คือเจ้าแม่กวนอิมป้าไปทอดกฐินมันก็จะดวงหรอกก็บอกเลยไงกฐินเนี่ยทอดได้แต่ว่าแล้วมันไม่ใช่ดวงของเรา แต่ถ้าดวงเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการเงินเนี่ยป้าต้องตัวนี้ นะอย่างป้าทำเนี่ยถ้าป้าทำแบบนี้หนึ่งไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างเงี้ย พอดาวพอดาวอังคารป้าเสีย นะคะ ดาวศุกร์ป้าก็เสีย ถูกไหม คือมาดูเนี่ยบางคนบอกว่าทำนะใส่บาตรใส่บาตรมันก็ใส่ทุกวันใครๆก็ใส่ทุกวันอยู่แล้วใส่บาตรพระเนี่ยแต่ดวงนี้คือดวงที่จะถ้าเกิดว่าจะมีเงินหรือมีโชคมีลาภมันอยู่กับเจ้าแม่กวนอิมอยู่กับเทพ ไม่ได้อยู่กับพระไม่ได้อยู่กับกฐิน
เหรอ โอ้
ก็ถามอยู่นี่ไง เกี่ยวกับหนึ่งทำกับคนยากคนจน คนยากคนจนหรือขอทานหรือโลงศพ นะคะ
อ๋อ
คนยากคนจนโลงศพหรือเสื้อผ้าผ้าห่มผ้านวม
จ้ะจ้ะ อ่า
น้ำห้องน้ำ
ให้เสื้อผ้าเขา
เออนี่คือดวงป้าที่จะต้องทำน้ำห้องน้ำเสื้อผ้าผ้าไตร นี่
อ๋อ
คือดวงเนี่ยมันถึงจะเฮง
อ๋อ
นี่พูดมาอย่างเต็มปากทอดกฐินใส่บาตร ตัวตีใส่บาตรเกือบทุกวัน วันนี้ที่พัทลุงนะพระเจ็ดรูปยังไม่คุยเลย พระเจ็ดรูปนะถุงกับข้าวนะชุดหนึ่งนะ
อ๋อ
เนี่ยพระเจ็ดรูปละสามพันห้า เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์พระหกรูปยังไม่คุยเลย ก่อนหน้านั้นก็หมาจรจัดในวันศุกร์หมาจรจัดอีก
ก็ เลขเลขบ้านป้าเลขบ้านป้าพอพอได้ไหม
อะไรนะ
หนึ่งร้อยทับหนึ่งเลขบ้านป้าหนึ่งร้อยทับหนึ่ง
ร้อยทับหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งร้อยทับหนึ่งก็คือเป็นตัวป้านั่นแหละ
เหรอ
นะก็เป็นตัวป้าเองบริวารก็มีบริวารอาจจะมีเด็กๆมาหามีคนมาหาในป้าเองคนใกล้ชิดป้านั่นแหละลูกหลานน่ะมา
อ๋อ
หนึ่งไงก็มีเดินทางดวงนี่คือดวงเดินทางตัวป้าตัวเดินทาง ดีก็ดีใจหายในดวงนี้ต้องอุปถัมภ์ตัวเองดูแลตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเอง จะไปหวังคนอื่นนะยาก มีหลานไหมล่ะมีลูกมีหลานไหม
ตัวเอง มีหลานมีจะเพิ่งได้ผู้หญิงผู้ชายคะ
ก็ดูแล้วใครหญิงชายก็ได้มาแต่เป็นหลานเราแต่ดูจะไปทางผู้ชายมากกว่า
เหรอ
หญิงก็ได้ชายก็ได้
แต่ผู้ชายมากกว่า
หญิงก็ได้ชายก็ได้แต่ว่าป้าต้องยืนหยัดด้วยตัวเองเข้าใจป่ะ
จ้ะ
ต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองพึ่งพาตัวเองถึงถึงคนอื่นหลานอาจจะพึ่งได้มั่งเด็กๆจะพึ่งได้มั่งแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่อยากพึ่งเขาเราอยากดูแลตัวเองถ้าป้าจะถามหาโชคหาลาภถามว่าป้าเคยไหว้เจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่า เคยสร้างห้องน้ำหรือเปล่าเคยถวายน้ำหรือเปล่า
สร้างห้องน้ำสร้างสร้าง
สร้างวันไหนถ้าสร้างเราสร้างวันไหนอีกล่ะสร้างห้องน้ำสร้างกี่ครั้งเคยถวายน้ำไหม เคยถวายผ้าไตรไหมเคยแจกผ้าห่มผ้านวมกับคนยากคนจนไหมเคยทำโลงศพไหม
ลงตกไปทำ
แล้วถ้าถวายน้ำเนี่ยถวายน้ำกี่ขวด
ไปน้ำก็ทีสองโหลสามโหลก็ไปวัดนะ
กี่ลิตร เขาต้องทำทุกครั้งนะสองโหลหรือสองขวดใส่บาตรก็ใส่บาตรวันจันทร์ เพราะนี่มีดวงเจ้าแม่กวนอิมอยู่
เขาได้บาวันจันทร์เหรอถ้าปล่อยปลาล่ะปล่อยปลาปล่อยวันไหนถ้าปล่อยปลาบ่อย
ป้านี่พูดไม่รู้เรื่องว่ะก็บอกว่าถวายน้ำจะไปปล่อยปลาบ้าบอคอแตกอะไรฮะ
อ่า
คนอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพูดเรื่องทำน้ำจะไปปล่อยปลา
ถวายน้ำ
ก็บอกเจ้าแม่กวนอิมคือทำเรื่องน้ำห้องน้ำถวายน้ำจะไปปล่อยปลาบ้าหรือเปล่าเนี่ย
อ่าขอโทษที
เออนี่คือการพูดไม่รู้เรื่องบอกอยู่หยกหยกจะไปปล่อยปลาเอาปล่อยควายด้วยไหมเอาไก่ด้วยไหมเอาหมูด้วยไหมจะได้บอก ฮะ
อ๋อถวายห้องน้ำถวายน้ำ
ทำห้องน้ำ สองหมื่นหมื่นห้า
น้ำ
นะยี่สิบบาทสองร้อยบาทจำนวนก็อยู่ตรงนี้ถวายผ้าไตรซื้อผ้าห่มผ้านวมแจกคนยากคนจน ก็ได้ นี่คือดวงถ้าอยากจะมีโชคมีลาภนะแล้วที่ผ่านมาทำอะไรไปกฐินไปผ้าป่า ปล่อยปลา
ไม่ใช่
<laughs> ทำอะไรก็ได้ได้บุญนะทำไปเถอะแต่ว่าหลักๆของเราในดวงของเรามันคืออะไร
ทำไม
ดวงของป้านี่บอกเลยนะ
อ๋อ
นิ้วไตเส้นเอ็นไม่ดีกล้ามเนื้อไม่ดีและป้าเองก็ต้องถวายมีดโกนเคยทำหรือเปล่าหรอกมีดโกนหนวดอะรองเท้าวัดน่ะรองเท้าพระเคยทำหรือเปล่าหรอก
ไม่เคย
ก็นี่ไง ก็เลยจะมาถามทำไมโชคลาภก็ทำผิดพอกผิดแนวไปหมดเลยผิดผิดที่ผิดทางไปหมดนี่ขนาดบอก
ไม่รู้ไม่รู้
บอกเรื่องห้องน้ำบอกเรื่องห้องน้ำบอกจะไปปล่อยปลา
ผิดไม่รู้ว่าอะไรรักษาอยู่แต่ไม่รู้ต้องดูคุณติดูเนี่ยดูในใน
ควายด้วยนะวัวควายด้วย เพราะมันเกี่ยวกับอังคารเสีย นะตัวป้าเนี่ยนิ้วไตกล้ามเนื้อเป็นชัวร์อยู่แล้วเพื่อนแท้เออเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อในเงินตัวเนี้ยเงินเนี่ยมันก็มีเข้ามีออกมีจ่ายเก็บเงินเหมือนเก็บไม่อยู่แต่ว่ามันรับมากกว่าจ่าย
อ่า
เห็นไหมแต่เหนื่อยเหนื่อยกับเงินเหนื่อยกับงาน คนนี้เหนื่อยกับงาน
งาน
สีมูลและอุตสาหมนตรี
ที่เนี่ยจะทำสำเร็จไหมที่ให้เขาเช่าเนี่ยจะสำเร็จไหมคุณติ
ป้านี่พูดซ้ำซากล่ะก็บอกเลยรอไงเราไปรอตุลามันได้ไม่ได้ก็บอกไปขอเจ้าแม่กวนอิมไปบอกท่านเอา
ออกทุกวันเลยเนี่ย
เงินเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆแหละถึงมันจะมีรายจ่ายแต่มันก็มีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีคนเอามาให้เอง
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ป้าล่ะเป็นไง
ป้าเอาทีละเรื่องป้าสรุปป้าจะเอาเรื่องไหนอะ
ศูนย์ ห้าศูนย์หกห้าเบอร์โทรศัพท์ป้าดีไหม
ศูนย์ศูนย์หกห้าอะไรต่อ
ศูนย์หกห้าแปดหกแปดห้าสองสี่เจ็ดสาม
อืมไม่ผ่าตัดก็บุญแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุก็บุญละ
หรือ
หกใช้ไม่ได้สามใช้ไม่ได้เจ็ดสามแรงจะตายใช้เข้าไปดิ ดวงนี่ดวงอุบัติเหตุเลยแหละ
เหรอ
รวมได้ศูนย์หกห้าแปดหกห้าสองสี่เจ็ดสามถูกไหม สิบอ่าห้ากับหกเป็นสิบเอ็ดดูดิสิบเอ็ดหกบวกแปดเป็นสิบสี่ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ นะอันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด สิบสี่ เจ็ด สิบสี่ อันนี้เป็นเจ็ดนะ เจ็ด เจ็ดกับสิบเดี๋ยวนะเอ่อหก หกห้า ศูนย์เป็นสิบเอ็ดบวกสิบสี่เป็นสิบสี่ห้าเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะ ป้าบวกได้ไหมบวกบวกตัวเองว่าเนี่ยไม่ไม่ได้บวกมา
ไม่ได้บวก
สิบสี่บวก เดี๋ยวนะ หก หกกับห้าเป็นสิบเอ็ด นะหกกับห้าเป็นสิบเอ็ดหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกสิบ สิบสี่ บวกยี่สิบสองบวกสิบ เป็นหก หกสิบหก มีหน้าล่ะ ก็ป่วยเนี่ยกล้ามเนื้อป้าพวกป้าเป็นอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ ใช้เลขหกไม่ได้นะเบอร์มือถือนะใช้เลขหกไม่ได้นะ
กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเหรอคะ
รวมได้หกสิบหก ที่เห็นเนี่ยรวมได้หกสิบหกแล้วหกบวกหกก็เป็นสิบสองอีกหนึ่งบวกสองก็เป็นสามอีก ดวงนี้อย่าใช้เลขสามแล้วก็อย่าใช้เลขหกจบข่าว เพราะว่าในหกดวงหกของป้าเนี่ยสามของป้านี่มันเป็นกับการเงินก็จริงนะ แต่ว่าได้มาแล้วก็จ่ายไปได้มาจ่ายไปแต่ถ้ามีเก็บไหมมีมันก็มีมาเรื่อยๆแต่หกนี่มันเป็นโลกาก็ทำให้ป้าเป็นโรคตั้งแต่ท้องไปถึงเข่า สามก็ระวังกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไม่ดี ปีนี้จรมาคือกระดูกไม่ดีกระดูกไม่ดียังไม่พอนะปากไม่ดีด้วยปากไม่ดียังไม่พออะไรต่อรู้ไหม ระวังกรดไหลย้อนระวังหูตึง
อืม
นะ โรคสร้างวิมานกลางอากาศโดยเฉพาะรายได้คิดแต่เรื่องอยากจะมีรายได้เข้ามาสร้างวิมานกลางอากาศ ถามแต่หมอดูอยู่นั่นแหละถามแต่ผู้หลักผู้ใหญ่สวดหาแต่มนต์ถามหาแต่พระใส่บาตรทีนะสวดมนต์ทีก็ขอแต่โชคแต่ลาภ เนี่ยเป็นดวงอยู่เงี้ยเพอเจอ
เออ
เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยดวงตอนเนี้ย ก็ดูดิพูดแต่เรื่องเงินอยากจะได้เงินมาถ้าคุยกับหมอดูนะก็พูดแต่เรื่องเงินจะมีโชคไหมถ้าสวดมนต์อยู่ก็ขอแต่เงินขอโชค นะอันนี้ดวงป้าเนี่ยที่มันยิงมาตรงนี้นะตอนนี้มันเป็นสองย้ำหนึ่งสองย้ำหนึ่งมันคือเจ้าแม่กวนอิมมันคืองานมันคือความก้าวหน้ามันคือความเจริญของงานของตัวเอง เหนื่อยนะเหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับอนาคตตัวเองคิดเรื่องอนาคตเองแล้วเหนื่อย อ่า แล้วก็เกี่ยวกับลูกกับหลานตอนนี้ลูกกับหลานก็โอเคถ้าได้กันเนี่ยจะมีคนอายุน้อยกว่ามาเช่าอะไรก็ได้ที่เขาจะมานะ ถ้าเขาจะเดินทางมานะแต่ครั้นี้มันก็อยู่ที่ว่าป้าเนี่ยทำยังไงก็ต้องไปคือดาวเนี่ยในช่วงนี้มันเสียไหมคนจะมาเช่าไม่เช่ามันไม่เสีย แต่มันอยู่ที่ว่าป้าจะมีเทคนิคยังไงเท่านั้นเอง ก็ต้องรอเดือนถ้าสิงหาเข้าไม่มาก็ดูกันยากันยานี่จะมีปัญหาหน่อยเนี่ยคือเป็นหาเรื่องการเงินเนี่ยเรื่องรายได้เข้ามานะเรื่องผลประโยชน์อะไรเข้ามา ตุลาดูซิเป็นยังไงนะตุลาพฤศจิกานะไปรอถ้าเกิดเดือนนี้ไม่ได้ก็ไปรอเดือนพฤศจิกา ก็เท่านั้นเอง แต่การเงินไม่เด่นมองดูการเงินไม่เด่นนะคะคือเห็นแต่ว่าพึ่งตัวเองคือคิดจะเดินทาง
สามเดือน
อยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคิดจะไปไหนก็ไม่รู้ แต่จริงๆนะไม่ไปละ ตอนนี้มันสองย้ำหนึ่งก็เดือนนี้จะไปไหนวะคือคิดจะเดินทางพูดง่ายๆดวงอยากจะเดินทางโดยเฉพาะเรื่องการเงินการงานนี่แหละ นะอาจจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้
ที่ ที่ป้าเจ้าที่แรงไหมมีเจ้าที่แรงไหม
เจ้าที่ก็มีอยู่แล้ว
แรงไหม
ถ้าดูแลเขาดีเขาก็ให้เงินถ้าดูแลเขาไม่ดีก็ไม่ได้เงินก็เท่านั้นเองเจ้าที่ก็เป็นมิตรดีนี่
จะทำยังไงดูแลเขายังไงล่ะคุณฉันไม่รู้จะทำยังไง
แล้วคุณก็ดูแลเขาให้สะอาดสะอ้านไงเจ้าที่จะมีอะไรแล้วคุณก็เช็ดให้สะอาดสะอ้านคุณก็เอาขนมเอาน้ำไหว้เขาผลไม้ไหว้เขานั่นก็จบละ
ดูแลเขาทำยังไง
คุณอยากรวยคุณต้องไหว้พระพิฆเนศไปเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศไปหลวงปู่ทวดไป
พิฆเนศ ด้วยเหรอ
เอาก็บอกนี่มาถามตีเบื่อมากเลยไปเพศมาซ้อนซ้อนตีแบบนี้ตีเบื่อเบื่อตีบอกพิฆเนศคือไปพิฆเนศ แต่ว่าพิฆเนศด้วยเหรอ อ่าถ้าบอกงั้นตีมันจะบอกองค์เดียวไปเลยไม่บอกเยอะ นะฮะก็มีหลวงปู่ทวดมีพระพิฆเนศอยู่ด้วยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเบอร์หนึ่งเจ้าแม่กวนอิมกับหลวงปู่ทวดนี่เบอร์หนึ่ง นะถ้ากับโชคลาภเนี่ย กรมหลวงชุมพรก็ได้ เนี่ยพระพิฆเนศก็มี เผลอๆไปพญานาคอีกต่างหาก
ที่เจ้าที่นี่ให้ให้อะไรนะ ให้ผลไม้
เขาไหว้เจ้าที่ก็กล้วยก็ไหว้ได้น้ำก็ไหว้ได้ขนมก็ไหว้ได้แล้วอยากไหว้แล้วแล้วก็ไหว้เขาได้ไหว้ได้ทั้งนั้นแหละ อย่าเอาเนื้อสัตว์ไปไหว้เขาอย่าเอาหูหมาหูแมวไปไหว้เขาเป็นพอ
ผลไม้นะคะ
ก็ไหว้ผลไม้ในดีที่สุดไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกล้วยสักหวีหนึ่งส้มสักห้าลูกเจ้าที่เขาก็ไหว้ส้มกันทั้งนั้นแหละไหว้ส้มไหว้แอปเปิ้ลไหว้องุ่นเขาก็ไหว้กันไหว้อะไร เอ่อไหว้ลำยุมลำไยไหว้อะไรแก้วมังกุมังกรเขาก็ไหว้ได้ทั้งนั้นสับปะรดสับปะรดไหว้นั่นเลยจะไหว้เนี่ย ส้มก็ห้าลูกถ้าไหว้เจ้าที่อ่ะ
แล้วสามีนี่จะพึ่งได้ไหมเนี่ย
ก็บอกว่ายืนหยัดด้วยตัวเองป้านี่พูดไม่รู้เรื่องเนาะ
ไม่ได้เลยพึ่งไม่ได้
ก็บอกว่ายืนหยัดด้วยตัวเองยืนหยัดด้วยตัวเองบั้นปลายยืนอยู่ด้วยตัวเองก็ยังบอกอยู่จะมาถามสามีจะพึ่งได้ไหม
เออ
โอ้เหนื่อย
อ๋อ พึ่งไม่ได้แล้วต้องพึ่งตัวเอง
ก็จะบอกว่ายืนหยัดด้วยตัวเองบั้นปลายยืนหยัดด้วยตัวเองถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยถึงพึ่งได้ก็ไม่พึ่งกูจะต้องทำด้วยตัวกูเองก็บอกอยู่
อ๋อ โชคไม่มี
ผัวก็ระวังกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไม่ดีอัณฑะไม่ดีแล้วกันผัวน่ะ
เหรอ
กล้ามเนื้อเขาก็ไม่ดีตอนนี้กล้ามเนื้อก็ไม่ดีเส้นเอ็นก็ไม่ดี
อ๋อ เอาแค่นี้นะคุณติ
นะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
แค่นี้นะคะ
เพราะว่าถ้าติพูด <laughs> ติบอกได้ไงนี่นะคือข้อเสียท่านฟังรู้ไหมข้อเสียที่คนคุยกันไม่รู้เรื่อง มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อ เอาจริงๆนะ <laughs> บอกทำบุญนี่จะไปปล่อยปลา <laughs> พูดปล่อยปลาตอนไหนวะ <laughs> นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ Kirati จะถามลูกสาวอะค่ะ
ค่ะ อ่าลูกลูกป้าอะไรคะนี่คุณป้าอะไรคะ
ลูกตาค่ะ
คุณตุ๊กตาเคยมาแล้วนี่นะ เอาลูกสาวเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดธันวา สิบเจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ
เวลาเกิด
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะสองสองพันห้าร้อยสามสิบสามเวลาเกิดสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
สองห้าสามสามเวลาเกิดสี่ทุ่มครึ่งอันนี้เคยดูแล้วไม่ใช่เหรอ
เคยดูแล้วแต่ครั้งที่แล้วบอกเวลาผิดไปบอกว่าสองทุ่มครึ่งที่จริงสี่ทุ่มครึ่งอะค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเพราะว่าตีต้องตัดเชือกเที่ยงคืน
อ๋อ
เหมือนกันนะคะเหมือนเดิมแล้วค่ะเหมือนเดิม นะ
ถามเรื่องงานเรื่องเดียวค่ะว่าทำไมเขาว่างงานมาสามเดือนแล้วไป สมัครที่ไหนเขาก็บอกให้รอรอก็ไม่ตอบมาค่ะเมื่อไหร่จะได้งาน
เคยตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
คะ
ตีเคยตอบแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อเคยตอบว่าให้รอให้รอตุลาหรือธันวา
ก็ใช่ไงแล้วมันถึงหรือยังล่ะ
ยังค่ะ
เออพวกคุณนี่เนี่ยเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วเห็นไหม นะให้คนอื่นเขาดูนะคะโอเคนะ ค่ะสวัสดีค่ะ คือพวกคุณเนี่ยคิดนิด <laughs> นี่คือคำพูดพวกคุณรู้ไหม ตีบอกรอก็รอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ค่ะจะให้ค่ะจะให้จะให้
คุณอะไรคะ
คุณอู๊ดค่ะ
คุณอู๊ดว่าไง
ค่ะจะให้ดูเอ่อดวงชะตานิดนึงนะคะ
ค่ะเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
มายี่สิบเก้าพฤศจิกาศูนย์สองค่ะ
สองห้าศูนย์สองเวลาค่ะ
ค่ะตีห้าสิบห้านาทีค่ะ
ตีห้าสิบห้า ยี่สิบเก้าคุณอู๊ดฟังอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋ออยู่ที่บ้านค่ะ
รู้แล้วว่าบ้านแถวไหน ฟังอยู่เขตไหนคะแถวไหน
โอ้ตลิ่งชันค่ะตลิ่งชัน
โอตลิ่งชัน ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าพฤศจิกา
ค่ะ
สองห้าศูนย์สอง
จ้ะ
เวลาตีห้าสิบห้า
จ้ะ
นะคะ ที่ดูซิอะไรเสีย คุณอู๊ดห้า หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ อ้าวกดไหลย้อนนะคุณอู๊ดเนี่ย
ค่ะ
ระวังกดไหลย้อนนะคะ
อ๋อจะจะเป็นอยู่ค่ะ
ระวังกดไหลย้อนระวังหูตึงตามด้วย
จ้ะ
นะ ระวังแต่ให้ระวังสุดคือกดไหลย้อนปอดไทรอยด์นะคะหู
ค่ะ
หู นะไทรอยด์
อืม
บริเวณคอแล้วก็กดไหลย้อนกระเพาะอาหารกระเพาะลำไส้ให้ระวังนะคะไอ้นี่คือดวงของคุณนะแล้วก็ความคิดความอ่านของคุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นคนชอบคิดไปก่อนล่วงหน้าตัวคุณนะจะเป็นคนชอบคิดอะไรไปก่อนล่วงหน้าเสมอโดยเฉพาะเรื่องแฟน
อ๋อ
ชอบคิดไปก่อนล่วงหน้า
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่มีอะตอนนี้แบบเราอยู่เป็นโสดกับลูกมานานแล้วค่ะยี่สิบ
เออ
ปีแล้วจ้ะ จ้ะ
แล้วก็ถ้าไม่งั้นก็คิดเรื่องครอบครัวคิดไปก่อนล่วงหน้าไม่ว่าครอบครัวไม่ว่าแม่นะเรื่องแม่เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องที่เป็นรุ่นพี่อ่ะที่เป็นพี่พี่อ่ะคิดไปก่อนล่วงหน้านะก็เรื่องยังไม่มีอะไรคิดไปก่อนคือตอนนี้เป็นโรคคิดค่ะ
อ๋อใช่ อ๋อ
นะโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องที่ทางเรื่องบ้านเรื่องที่ทางเรื่องญาติพี่น้องเรื่องบ้านเรื่องโชคลาภก็คิด
อ๋อ อ๋อ
สร้างวิมานกลางอากาศนะคะตอนนี้คิดนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งคนมารักมาชอบแอบรักแอบชอบก็ยังคิดอีกนะว่าไอ้คนนี้มันรักฉันหรือเปล่าไอ้คนนี้มันมามันชอบฉันหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็มีคนเข้ามานะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอจ้ะจ้ะจ้ะ
นะคิดเหมือนกันเอาถามว่าเอาไหมไม่เอาหรอก
อืมใช่ใช่
ไม่เอารู้ว่ามีคนมารักมาชอบอะ แต่ไม่เอา
อืม
<laughs> เห็นเนี่ยเห็นอยู่
เออแล้วก็ค่ะค่ะ อันนี้จะถามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเออแล้วสุขภาพเรานอกจากที่ที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นอีกไหมคะ
ตอนนี้กล้ามเนื้อไม่ดีค่ะภูมิแพ้ก็ไม่ดีนะคะ
อย่างเดียว
ระวังหัวใจด้วยนะคะระวังเอ่อเขาเรียกว่าอะไรระวังระบบเลือดไม่ดี
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นอยู่ค่ะเป็นอยู่
ระบบเลือดไม่ดี กินไปเลยล้างสารพิษนะดีที่สุด
อ๋อเดี๋ยวเออเออได้ได้เบอร์ของคุณติมาแล้วจะจะสั่ง
หกสาม ใครระบบเลือดไม่ดีกินล้างสารพิษนะเลือด
งานดำเดี๋ยว มีเบอร์อยู่มีเบอร์อยู่
เลือดปูดปาดเลย
มีเบอร์อยู่ที่เดี๋ยวจดไว้แล้วอะค่ะ
ดู นะคะคือตอนนี้ถ้ามองเห็นสุขภาพนะหนึ่งภูมิแพ้ นะคะสะบักหลังปวดไหมสายตาข้างซ้ายสายตาข้างขวาทั้งซ้ายและขวา สะบักหลัง
สะบักหลังอะไม่ดีสะบักหลังไม่ดี
กล้ามเนื้อไม่ดีมดลูกกล้ามเนื้อก็ไม่ดีมดลูกก็ไม่ดีเส้นเอ็นเหน็บชา
อ๋อใช่ใช่เหน็บชานี่เป๊ะเลยใช่ใช่
นะคะ นะคะที่ที่ที่มันที่มองมานี่นะที่เห็นนี่นะ นะเหน็บชานี่อยู่อยู่แล้วเหน็บชานี่ยังไงก็อยู่กับคุณตลอดไป
ค่ะ นะ
นะโรคเพ้อจินตนาการนี่ก็อยู่กับคุณตลอดไป
อ๋อ
แล้วก็ระบบเลือดก็อยู่กับคุณตลอดไปโดยเฉพาะสายตาข้างซ้ายคุณจะมาก่อนข้างขวาแต่จริงๆมองทั้งซ้ายและขวาเป็นแต่ถ้าข้างขวาเป็นคุณจะเจอหมอดี
ค่ะ เดี๋ยว อ๋อค่ะค่ะคุณติคุณติไม่เดี๋ยวพอดีจดเบอร์ไอ้ที่ว่าจะสั่งงาดำแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะสั่งโทรสั่งนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาของคุณคุณติอะนะคะหน้าหน้าไมค์ตรงนี้ นะคะ
เอ่อสรุปจะดูหรือฉันยังไงติงง
อ๋ออ๋อจะดูดูเอาดูดูรบกวนเท่านี้ค่ะแล้วก็จะสั่งงาดำเพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่
<laughs> จะ โอ้โอเคโอเค
ตามที่คุณตินะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ กลัว